ใครยังไม่เคยทิ้งความคิดก็คิดว่าคงไม่ง่ายนักนะ ที่จะ ทิ้งความคิดและไม่อยากจะคิดต่อ ทั้งที่เราก็บอกว่าเนี่ยจิตของเรานะ อืมแต่เรา จัดการกับมันไม่ได้นะ ดังนั้นวิธีในการจัดการเราก็ ต้องค่อยเป็นค่อยไป นะ มัน ยึดติดกันมานานแล้วว่าจิตนี้เป็นเราความรู้สึกนี้เป็นเรา ซึ่งไม่ใช่ของเรา มันยึดมานาน ดังนั้นสัตว์ ผู้ยึดติดเนี่ย ยึดสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ย เป็นตัวเดียวเลยที่ มันไม่เคยปล่อยวาง พอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บมันเกาะจิตดวงใหม่ ต่อตลอดเลย ส่วนร่างกายที่เป็นมหาภูตธาตุสี่เนี่ย มันถูกเปลี่ยนเรื่อยๆ นะมันถูกเปลี่ยนไปบางทีก็เป็นกายที่สำเร็จด้วยใจสำเร็จด้วยสัญญา สัตว์มันไม่ได้รักร่างกายนี้แบบยาวนานนะ บางคราวมันก็ไม่รักบางคราวมันก็รักนะ ถ้ามันรักแท้ๆเนี่ยมันต้องไม่ออกไปจากกายนี้นะ แต่มันก็ยังหนีออกจากกายไปอ่านะ ยังหนีออกจากกายไป แล้วกายเรามันก็แค่ร้อยปีนะ ก็น้อยมาก พอเราไปได้กายใหม่ เกิดไปได้กาย เวหภละอย่างเงี้ยห้าร้อยกัปอย่างเงี้ย โอ้โหแทบจะลืมกายนี้เลยเนี่ยนะ นานมาก หรือไปได้กายสำเร็จด้วยสัญญาที่เป็น อากินจัญญายตนะหรือเนวสัญญาพวกนี้ นะหกหมื่นกัปอย่างเงี้ย นะโอ้แทบจะลืมดินน้ำไฟลมกันเลยนะอืม แต่ก็ต้องกลับมา เพราะว่าสภาพธรรมนั้นมันดับลง นะ เมื่อดับลงสัตว์ก็ยึดจิตดวงใหม่จิตดวงใหม่จะไป เกาะในอะไร นะ ซึ่งพระศาสดาก็บอกว่า เกือบทั้งหมดของเทวดาก็คือไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยต่อไป ดังนั้นโยมจะหนีไปเป็นเทวดาก็ไม่รอดนรก นะ จะหนีไปเป็นอะไรก็ไม่รอดนะสังสารวัฏนี่จึงพระองค์จึงบอกมันน่ากลัว นะ มันน่ากลัวเพราะภาพรวมของการท่องเที่ยวของสัตว์แล้วเนี่ยอยู่ข้างล่างมากกว่าอยู่ข้างบน นะ พระศาสดาบอกไว้เลยนะ นั้นในพระสูตรที่ ทรงอุปมา ด้วยดินปลายเล็บกับดินในมหาปฐพีเนี่ย พระองค์ตรัสไว้หลายแง่มุมมาก มีทั้งแง่มุมเป็นภาพรวมของการท่องเที่ยว แง่มุมที่เจาะทีละภพ ภพเทวดาภพมนุษย์ นะนรกทั้งหมดตายแล้ว ส่วนใหญ่ไปไหนกันบ้าง นรกเนี่ย เกือบทั้งหมดเลย นะ ตายแล้วก็ซ้ำนรกอีก หรือเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเท่าดินมหาปฐพี หลุดมาเป็นมนุษย์กับเทวดาเศษดินปลายเล็บ นะ เดรัจฉานเปรตวิสัยอุปมาเดียวกัน ตายแล้วอยู่ซ้ำ เพราะโอกาสที่มันมันอยู่ในภพนั้นเนี่ยมันเสพภพอกุศลตลอดไง ดังการที่มันจะหลุดขึ้นมามีความคิดกุศล มันโอกาสน้อยพระเจ้าบอกมันน้อยมาก ส่วนมนุษย์เทวดาเนี่ย ก็กลายเป็นว่า มนุษย์ทั้งหมดตายแล้วเนี่ย นะ จำนวนเท่ากับดินมหาปฐพีเนี่ย ลงนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัย จำนวนเท่ากับเศษดินปลายเล็บได้กลับมาเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีก โอ้แทบจะหาเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลยน้อยมากนะ เทวดาทั้งหมดเหมือนกัน เทวดาทั้งหมดตายแล้ว ลงข้างล่างเท่าดินมหาปฐพี หลุดมาเป็น เทวดาอีกกลับมาเป็นมนุษย์เศษดินปลายเล็บ นะอืม น้อยมากเห็นนะอืม อ่าอันนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง นะเป็นความจริงที่ ศาสดาของเราได้บัญญัติเอาไว้นะ และผู้เจ้าบัญญัติแล้วเนี่ยผิดไม่ได้ นะ อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยไม่อาจคัดง้างและติเตียนได้ ทีนี้ในเมื่อเทวดาก็ไม่รอดมนุษย์ก็ไม่รอด นะส่วนใหญ่ ไม่รอด นะจะทำยังไงให้เรารอด ก็คือต้องได้ความรู้อันเป็นอริยะ รู้อะไรอ่ะถูกเรียกว่าอริยะ ก็คือรู้อริยสัจสี่ นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่ข้อ คือรู้ปฏิจจสมุปบาทเหตุเกิดของความตายเหตุดับความตาย วันนี้ไม่ได้ให้ท่องว่าเจ็บคอ <laughs> ถนอมเสียงไว้คุยกับพวกเรา ก็ นี่คือความรู้ที่ต้องรู้เร่งด่วนอันดับแรก ของการเกิดมาเป็นมนุษย์เลย เพราะว่าธรรมะเนี่ย เฉพาะมนุษย์กับเทวดารู้ได้ แล้วโยมเกิดไปภพอื่นนี่หมดสิทธิ์นะ เฉพาะมนุษย์เทวดา เนี่ย จากนั้นเราตีกรอบมันเลยว่าต้องรู้อะไร นะองค์ความรู้ในโลกนี้โยมเรียนมาตีโทเอกเนี่ย เก่งเยอะแยะหมดเลย แต่พอผู้เจ้าตรัสว่าไง การศึกษานั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์โอ้โห ผู้เจ้า ตีรวมหมดเลยเหตุผลเพราะอะไร โยมก็บอกว่าโอ้โหผมเป็นหมอผมก็ช่วยคนตั้งเยอะนะ นะ อ่าทำไมบอกว่าวิชาผมไม่ดี นะผู้เจ้าบอกเรียนไปมันก็แก้ตายไม่ได้นะ หมอก็ตายเหมือนกันนะใช่ไหมช่วยให้คนอื่น ไม่ตายเนี่ยแค่ชั่วคราวนะ ไม่ได้ถาวรยังไงเขาก็ต้องตายและตัวเองก็ต้องตายอ่า นะ แต่เหมือนทั้งมนุษย์เทวดาหรือคนในโลกนี้ก็เหมือนงอมืองอเท้า นะ ยอมพ่ายแพ้ต่อความตายนะไม่คิดจะแก้ แล้วก็เลยศึกษานะวิชาทางโลกทำมาหากินไปจนเกษียณจนรอตายนะ แล้วพอจะตายแล้วเอ๊ะทำไงดีจะตายแล้วนะ ก็ยังไม่รู้อะไรเลย นะ ไม่มีความรู้อันเป็นอริยะที่จะช่วยให้ตนเองเนี่ยพ้น จากคติที่มันไม่ดีนะนรกกำเนิดฌานปริวิสัย ถ้าโยมได้มนุษย์ตลอดเทวดาตลอดก็ไม่เป็นไรอะ เกิดไปนะแต่มันไม่อย่างนั้นนะสิพอดูภาพรวมละ โอ้โห ห้าคติที่มีเนี่ยในสังสารวัฏเนี่ย โยมได้ข้างล่างเนี่ยสามคติข้างล่างเนี่ยนรกกำเนิดฌานปริวิสัยเนี่ยมากเหลือเกินบ่อยครั้ง ถี่ยิบเลย อ่าแต่จะสลับมาเป็นเทวดา บางครั้งบางคราว มนุษย์นี่ยากสุดๆมนุษย์นี่ต้องพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด หลังจากโยมตายไปแล้วเนี่ยถึงจะได้มนุษย์อีกทีหนึ่ง เนี่ย แค่โยมเอาตรงนี้ไปโยนิโส มนสิการทำในใจให้แยบคาย ถึงเหตุถึงผลที่พระเจ้าตรัสและ ถ้าโยมมีความซาบซึ้ง ที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้จริงๆโยมจะเฮ้ยน่ากลัว นะ สังสารวัฏนี่น่ากลัวโยมจะเห็นความสำคัญของการมาเป็นโสดาบันทันทีเลยนะว่าเอ้ยมันน่าเป็นนะโสดาบัน ทีนี้ พอโยมอยากเป็นโสดาบันแล้วแล้วโสดาบันมันหน้าตาไงคุณสมบัติมันยังไง นะ อ่าก็ต้องมาดูละ ว่าผู้เจ้าเนี่ย วางคุณสมบัติอะไรไว้ถูกต้องไหมนั่นนะ ดังนั้นอะไรที่ขวางความเป็นโสดาบันเนี่ยโยมต้องพยายามละ นะต้องละเลย นะ โสดาบันเนี่ยต้องมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว คำว่าอย่างไม่หวั่นไหวเนี่ย นะ มัน มันไม่ใช่แค่ แค่ความรู้สึกของชาวพุทธทั่วๆไปนะ ว่าเอ้ยผมก็ ทะเบียนบ้านพุทธนะ อ่า ผมก็ไปวัดประจำนะผมก็ทำบุญตักบาตรผมก็ไหว้พระสวดมนต์ ไม่ใช่เครื่องวัดเลย นะพระเจ้าไม่เคยบอกตรงนี้คือเครื่องวัดเลยนะ ว่านี่คือการแสดงลักษณะแห่งศรัทธาของ สาวกของพระองค์นะอ่า นั้นสาวกพระองค์เนี่ยลักษณะแห่งศรัทธาเนี่ยโอ้พระองค์วางไว้ ละเอียด แล้วก็ต้องหนึ่งเดียวเลย นะ อย่างศรัทธาสัมปทาเนี่ย เครื่องวัดศรัทธาสัมปทาวัดยังไง เชื่อพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระองค์ เชื่อหรือยัง นะอย่างเนี้ยและการเชื่อนี่ยังไง บอกเชื่อเชื่อคำสอนพระเจ้าแต่เวลาไปศึกษาไปศึกษาคำคนอื่น นี่ เห็นไหมแม้แต่เรื่องเล็กๆง่ายๆเหล่านี้เรายังไม่รู้เลยตัวเราเนี่ยขัดแย้งกันเอง นะ เจตนาคำพูดการกระทำขัดแย้งกัน ถึงว่าต้องกลับมาทบทวนตัวเองดีๆว่าชาวพุทธแหละเรามีความ เลื่อมใสอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้าหรือยังใช่ไหม อ่า พระเจ้าบอกมีสุตตะพระองค์ไหม นะ ลักษณะสิบเอ็ดประการของผู้ศรัทธา สั่งสมสุตตะไหม ทำเหล่าใดที่งามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงเนี่ย เธอทรงจำได้มากไหม คล่องปากไหมขึ้นใจไหมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือเปล่า มีไหมชาวพุทธเป็นส่วนใหญ่น้อยมากนะ น้อยมาก นะพอมาดูเกณฑ์วัดศรัทธาว่าเฮ้ยคนศรัทธาจริงๆเขาศรัทธายังไง โอ้โหหลุดเพียบเลยนะอ่า นั้นโยมจะบอกว่าเฮ้ยโสดาบันฟังเกณฑ์แล้ว ไม่น่ายากเลยเนี่ย มั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลห้าบริบูรณ์โสดาบันโอ้อย่างนี้ใครๆก็เป็นโสดาบัน นี่คิดแบบไม่แยบคายนะคิดแบบ ผู้ไม่เคยศึกษาคำพระศาสดา เห็นบางทีหลายคนนะบอกโอ้มันง่ายไปมั้งเนี่ยไม่ง่ายนะจริงๆนะคนพูดว่าง่ายอ่ะเดรัจฉานวิชาทิ้งหรือยังเนี่ยใช่ไหมอ่าเนี่ย เขาไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือขวางมรรคผลนิพพานขวางความเป็นอริยบุคคล นะ พระเจ้าตรัสไว้ในมหาจัตตาริสกังธรรมปริยายังเป็นธรรมปริยาที่พระองค์ตั้งชื่อเอง นะ ว่าชื่อนี้ บอกเลยอริยบุคคลเนี่ยไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้วนะมิจฉาอาชีวะ ซึ่งมีเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆเนี่ยไม่มีละ นะ ดังนั้นเราจึงต้องเสพครบไง พระเจ้าจึงสอนภิกขุว่าภิกขุบวชเข้ามาแล้วเนี่ย ใครจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตามให้เธอตั้งจิตว่าเธอจักศึกษา ต้องศึกษาอันดับแรกก่อน อย่างน้อยธรรมะแม้เพียงหนึ่งบทต้องให้ได้ นะ และธรรมะเพียงหนึ่งบทเนี่ยโยมละนันทิเป็นเนี่ยตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติคือลมหายใจเข้าออกเป็นเนี่ย แล้ว แตกฉานในธรรมอันเนี้ย นะ แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเนี่ยนะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในธรรมอันเนี้ย จนสามารถหลุดพ้นเนี่ย ได้เลยนะ และโยมก็จัดเป็นพหูสูตรด้วย นะขอทำบทเดียว นะ ทำข้อหนึ่งมีหรือไม่นะ ที่ ทำไม่มากเจริญมากละหลุดพ้นเลย นะมีนิสงส์ มากมายเลยพระเจ้าตรัสไว้มีกายคตาสติอันเดียว เนี่ยจำไว้ง่ายๆก็ได้เอาจิตอยู่กับกายเนี่ยแค่นี้ นะ นั้น เรา เราต้องรู้ว่า อ่ะโสดาบันเป็นอย่างนี้ แล้วไอ้วิธีที่จะเดินไปสู่โสดาบันนะมันเป็นยังไง นะ กายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายเข้าไว้ กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นะ ถ้าไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายได้อมตะแน่นอนนะไม่ลืมอมตะ เบื่อกายคตาสติเมื่อไหร่ก็คือเบื่ออมตะ นะ ถ้าเสพครบกายคตาสติก็ชื่อว่าเสพครบอมตะ เห็นไหม ผู้เจ้าพูดวนซ้ำนะตอกย้ำตอกย้ำกายคตาสติ มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ อืม นะ ถ้าทำมากเจริญมาก แต่ถ้าไม่ทำมากเนี่ย มารจะทำอันตรายเธอได้ มารจะได้ช่อง เปรียบเหมือนการที่โยน ก้อนหิน หนักๆลงไปในกองดินเปียก ก้อนหินจะได้ช่องในกองดินเปียกนั้น นะ เห็นนะเรียกว่ามารได้ช่อง แต่ถ้าโยมเจริญมากทำให้มาก เปรียบเหมือนการโยนกลุ่มด้ายเล็กๆลงไป บนแผ่น ไม้กระดาน ที่ทำด้วยไม้แก่นแข็ง นะกลุ่มด้ายจะไม่ได้ช่องในไม้กระดานนั้น อืม เนี่ยเรารู้แค่นี้พอละ นะ แต่ถ้าใครอยากจะพอตัวเพื่อผู้อื่นด้วย ไม่เอาพอตัวเพื่อตัวเองคุณสมบัติพอไหมก็เช็คตัวเอง เป็นผู้มีธรรมชาติแห่งการทรงจำดีไหม นะอ่า จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายไหม นะอืม มีวาจาไพเราะสละสลวยที่ชาวเมืองเขาเข้าใจไหม นะ ผู้เจ้าวางคุณสมบัติไว้อ่ะถ้ามี พอตัวเพื่อผู้อื่น โยมก็ สร้างพระสูตรให้มากนะ เวลาเขาสงสัยว่าละนันทิไปทำไมโยมจะได้ตอบได้อ๋อ มันเป็นภพนะอารมณ์ต่างๆเป็นภพนะคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดยกพระสูตรขึ้นมานี่มันเป็นภพนะ อืมแต่มันทำให้มีชาติตามมาชรามรณะตามมา โยมก็อธิบายได้จนเขาเข้าใจ เขาก็เห็นความสำคัญในมรรควิถีนะอ๋องั้นมาทำ คนบางทีไม่ เห็นเหตุผลก็ ไม่เข้าใจ นะ เนี่ย แล้วโยมทำอย่างนี้โยมมีความรู้อริยสัจสี่ละมีความรู้ที่จะเป็นโสดาบันละอืม เรามีโอกาสพ้นนรกแน่นอน นะ อืม เราต้องต้องเชื่อเลยนะนรกสวรรค์มีจริงนะ ถ้าใครแบบผิวเผินยังคิดว่านรกสวรรค์ไม่มีจริงเนี่ยโอ้ นี่ ยังไกลนะไกลนะ มีสิทธิ์ไปอีกรอบ นะ ยัง คิดง่ายๆก่อนว่าตายมีจริงนะ คิดใกล้ๆตัวตายมีจริงแล้วตายแล้วมันไปไหน นะ แล้วไอ้เวลาตายเนี่ยมันตายแค่ร่างกายหรือเปล่า แล้วจิตมันไปไหนอ่ะตอนนี้มันมีจิตอยู่ไอ้จิตมันหายไปไหนอ่ะ ใช่ไหม นึกเปรียบเทียบไข้ควรดีๆนะ เวลานอนหลับกายมันก็นอนเฉยไม่รู้เรื่องใช่ไหมใจไปไปเที่ยวอ้าวอันนั้นอะไรอ่ะนะใช่ไหม ตื่นมาเล่าได้นะนะจำได้รู้หมดเลยเนี่ย พระเจ้าจึงสอนให้เรารู้จักสักกายะหรือสักกายันตะ นะ ความถือว่าตัวเราของเรา มันมีกี่อย่างมันไม่ใช่อย่างเดียวร่างกายไม่ใช่อย่างเดียว มันมีห้าอย่างนะ มีจิตด้วยมีกายด้วย มีเวทนาสัญญาสังขาร และตัวที่ร้ายที่สุดคือจิต ที่เราไม่เคยปล่อยวางการยึดถือเลย นะ และจิตนี้ก็วิ่งเข้าไปตั้งอยู่ในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างวนไปวนมาอยู่ตลอด นะ จะจัดการยังไงกับมัน นะ ปล่อยมันไม่ได้ มันไปตั้งในอารมณ์จะปล่อยมันได้ก็ต้องปล่อยอารมณ์ อารมณ์ที่มันไปตั้ง พระเจ้าจึงให้ละนันทิไงปล่อยวาง มันไปตั้งในเวทนาขันธ์ซึ่งมีสุขทุกข์เฉยๆ ตั้งพวกวาง อันดับแรกวางสุขกับทุกข์ก่อนแล้วตั้งอยู่กับเฉยๆเอาไว้อ่าอย่างนี้นี่หลักการวิธี พระเจ้าก็จัดลำดับไง ค่อยๆวางลำดับ สัญญาสังขารเกิดมาเนี่ยคิดนึกเรื่องอะไรเนี่ยทิ้ง ทิ้งอย่างเดียว นะอ่าอย่าให้วิญญาณมันไปตั้งทิ้งอารมณ์ก็ทิ้งวิญญาณ พออารมณ์ดับวิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งใช่ไหมอ่า ไม่มีที่ตั้งก็ มันก็ดับด้วยนามรูปดับวิญญาณก็ดับถ้าวิญญาณดับนามรูปก็ดับไม่รู้อันไหนมันดับก่อนละเพราะทุกตัวมันดับได้หมด นะใช่ไหม เราก็ไม่รู้ละอันไหนมันดับก่อน นะ แต่มันดับไปแล้วปุ๊บเนี่ย อันใดหนึ่งดับวิญญาณต้องดับแน่แล้วพอวิญญาณดับปุ๊บ สัตตานังสัตว์ผู้มีวิชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูก จะยึด วิญญาณดวงใหม่ต่อหรือจิตดวงใหม่ นะหรือใจดวงใหม่ จิตมโนวิญญาณนะพระเจ้าบอกว่าสิ่งที่เขาเรียกกันว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน และตรงนี้คืออัตตวาทุปาทานอุปทานในความเป็นตัวตน นะที่อยู่ลึกกว่าเขาเพื่อนเลยนะ พระเจ้าจึงบอกพวกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เหมือนบุรุษตาบอดแต่กำเนิด นะ ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีแต่จริงๆแล้วเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น จิตมันก็มีความประภัสสรของมัน แต่ในความเป็นประภัสสรของมันมันก็แตกสลายมันไม่ถาวรนะ ไม่มีจิตที่ บริสุทธิ์ผุดผ่องนะอยู่เที่ยงแท้ถาวรตลอดไม่มีนะ เกิดดับหมด นะ ความจริงหลักการพวกนี้ต้องทราบ นะ ตัวที่มีอานิสงส์มากที่อยาก ให้ทราบก็คือเรื่องเกิดดับมีอานิสงส์มาก ให้ผลแรง นะโยมเห็นเกิดดับเนี่ย ก้าวข้ามปุถุชนภูมิเลยนะ แต่ต้องมีความเชื่อน้อมจิตไปต้องแน่นว่า เชื่อแบบมั่นคงเลยว่า ทุกอย่างเกิดดับแน่นอนนะไม่ว่ารูปหรือนาม ก็เลยต้องเห็นตรงนี้ให้ได้ นะ นั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่ทำให้เราได้เป็น สัทธานุสารีธรรมานุสารีเป็นโสดาบันขึ้นมานะ ทำให้เราก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิ ทีนี้อาการของจิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับไวเนี่ย โยมอาจจะ จับมันไม่ทัน เราก็จับไอ้ตัวที่เราทันก่อนนะ นะ จับตัวที่เราทัน เช่นบางทีสุขทุกข์ไม่ได้เกิดทุกวินาทีนะ โยมก็ ดูสุขทุกข์ก็ได้ จริงสุขทุกข์มันก็เกิดเยอะแต่ เวลาเราจะเห็นเนี่ยเรามักจะเห็นสุขทุกข์แบบ แรงๆหนักๆก่อน เราก็ค่อยๆดูพวกนั้นก่อน นะ จริงๆไอ้แบบนั้นน่ะมันเป็นสุขทุกข์เนื่องด้วยเย่าเรือนเราจะสังเกตเห็นง่าย แต่สุขทุกข์ที่ที่เป็นฝั่งกุศลเนี่ยโยมจะไม่ค่อยเห็น สังเกตไม่ทัน เอาที่ทันก่อนทันอะไรเห็นเกิดดับอันไหนเอาตรงนั้น อ่าไม่ต้องไป ไป คิดว่าคราวนี้เราจะเห็นตัวนี้ก่อนคราวนี้ก็ได้นะ อ่าคือไร้รูปแบบนะอ่า เราเห็นตรงไหนมันหายไปตรงไหนมันเกิดขึ้นตรงไหนมันหายไปตรงไหนมันเกิดขึ้น สังเกตได้เมื่อไหร่ก็ให้เห็นเลย ว่านี่เป็นสัจจะความจริงของโลก นะเกิดมาแล้วดับไป เห็นเกิดดับได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์คือ จะเข้าใจอนัตตา ว่าตัวตนมันเนี่ยมีชั่วคราวจริงไหม ตัวตนมันมีสักพักแล้วก็ดับมีสักพักแล้วก็ดับมีสักพักแล้วก็ดับ นี่คือความจริงที่ผู้เจ้าต้องการให้เราเห็นเลย เป็นเรื่องสำคัญในศาสนาพุทธเลยเป็นสัจจะที่จะทำให้เราเป็นอริยะ นะ ผู้เจ้าจึงเน้นมากว่ารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา พอเราเห็น สรรพสิ่งแปรเปลี่ยน ก็จะเห็นการดับ เพราะสิ่งที่เปลี่ยนต้องดับ ก็น้ำแข็งเปลี่ยนเรื่อยๆดับไหมดับ ทุกอย่างในโลก นะ มีการแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับ ดับแล้ว ต้องติดตามต่อนะ ว่า ตัวตนมันเนี่ยชั่วคราวคืออนัตตา นะ เข้าใจอนัตตาแล้วต้องขยับอีกชั้นหนึ่ง นะ ขยับอีกชั้นหนึ่งคือ เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา นะ ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ ตรงนี้ต้องชัด เราเป็นชาวพุทธต้องชัดในเนื้อธรรมตรงนี้ เป็นเนื้อธรรมที่สำคัญมาก และเนื้อธรรมนี้ได้อริยะนะอืมได้อริยะอริยบุคคลเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานเนี่ย อ่าความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานพระเจ้าจึงเรียกว่าอริยะประเสริฐอืม รู้แค่นี้ประเสริฐละ อืม และความรู้ตรงเนี้ยจะไม่มีใครสอนนอกจากพระพุทธเจ้า นะคนเดียวเท่านั้นในโลกที่พระเจ้ากล้าบรรลือเสียนาถเลยไม่มีใครเห็นตรงนี้ แล้วมันก็เป็นสัจจะความจริงที่ไม่ว่าจะใครนับถือลัทธิอะไรก็ตาม ใครจะเป็นแบบไหน ความจริงในจิตในใจก็จะมีอย่างนี้ตลอด นะ แต่นั้นเป็นความจริงที่โยมคุยได้กับทุกความเชื่อ นะการแปรเปลี่ยนการดับ นะความไม่ใช่ตัวตนจริง ตอนนี้นั่นไม่ใช่ของเรามันคืออะไร นะ เมื่อสิ่งนี้มันดับ แตกสลายไป เราที่เห็นสิ่งนี้แตกสลาย เราแตกไปตามมันไหม ไม่ไม่แตก เวลาโยมมองสุขในใจดับไป นะเพราะไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันใช่ไหม สุขในใจเกิดแล้วก็ดับ ทุกข์ในใจเกิดมาแล้วก็ดับเวลามันดับไปเนี่ยเราผู้สังเกตมันตายไปตามมันไหมไม่ได้ นะ เรายังเห็นมันดับไปเห็นมันดับไปเห็นมันดับไปนี่แหละ นี่แหละประเด็นที่พระเจ้าต้องการให้แยก สิ่งที่เรากำลังสังเกตกับผู้สังเกตออกจากกัน นะ ว่าเวลาเราเห็น อนัตตาแล้วเนี่ย เราจะเกิดปัญญาเข้าใจว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา สามประเด็น สามประเด็นนี้จึงถูกเรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ นะ สักกายะหรือสักกายันตะ นะ ทีนี้มีความรู้แล้ว ลองนั่งทิ้งอารมณ์กันอีกสักห้านาทีไหม ห้านาทีสั้นๆโยมสู้ให้ได้นะ จิตมันคิดปุ๊บวางคิดปุ๊บวางคิดปุ๊บวางอ่าลองดูสิมันกับเราใครจะแน่กว่ากันนะ อย่าแพ้มันนะ เอาสั้นๆโยมจะได้ฝึกเรื่อยๆนะ แล้วทำบ่อยๆ พอห้านาทีโยมทำได้แล้วโยมเดี๋ยวค่อยไปขยายเอาที่บ้านนะ หรือที่ไหนก็นะ ตรงไหนสะดวกนั่งรถลงเรือที่ไหนก็คอยนั่งทิ้งอารมณ์เรื่อยๆเห็นเกิดดับอยู่กับลมหายใจเข้าไว้ นะ คอยอยู่กับลมเรื่อยๆ